เอาละสิครับคุณผู้ชมครับสะเทือนเกาหลีอีกแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างโมเมธนัชชาสุขสดครับบิ๊กแมตช์ประจำลีกเกาหลีวันนี้นะครับไฮพาร์ทของโมเมบุกไปเยือน IBK Altos ที่มีพ่อใหญ่คิมโฮชอยเป็นโค้ชนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า2ทีมนี้เนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลนะ ถูกยกย่องให้เป็นทีมเต็งแชมป์ด้วยกันทั้งคู่แถมยังมี story ที่น่าสนใจเพราะว่าไฮพาร์ทเนี่ยดวลกับทาง IBK ในการชิงชนะเลิศโคโวครับตอนนั้นไม่มีโควต้าผู้เล่นต่างชาตินะครับผู้เล่นเกาหลีล้วนแล้วกลายเป็นทีมของพ่อใหญ่ IBK Altos ที่เอาชนะไปได้ไง เกมนี้ก็เลยกลายเป็นเกมที่หูคนเกาหลีให้ความสนใจมากๆก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนี้นะครับบอกได้เลยครับว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างโมเมธนัชชาสุขสดฟอร์มโคตรดีครับ ลงสนามเล่นในลีกเกาหลี2นัดเนี่ยทำคะแนนรวม37แต้มครองอันดับ1อัตราความสำเร็จการโจมตีด้วยตัวเลขสูงถึง 47.83% หมายความว่าโมเมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนจากการบุกได้มากที่สุดในลีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยโมเมยังรั้งอันดับ1ในหมวดอัตราความสำเร็จในการรุกจากการเปิดบอลที่ 52.94% ธนชาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ากำลังฟอร์มฮอตแบบสุดๆเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ฟอร์มดีสุดๆนะครับภายใต้แนวรุกสุดฉกาจ MMK โมเมโมมาคังโซฮวีซึ่งในเกมนัดนี้ครับต้องรายงานว่าทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยยังขาดผู้เล่นตัวหลักสำคัญก็คือในส่วนของแบยูนานะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ บอลเร็วตัวเก่าก็เจ็บก็คืออีจียุน ผู้เล่น หน้าใหม่นะครับลงเป็นตัวจริงตัวเซตยังเป็นอีจียองนะครับไม่ใช่คิมดาอึนด้วยนะครับแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าเซตแรก รูปเกมของทีมโมเมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าโมมานะครับตัวทำแต้มหลักเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ตบสำเร็จแค่ 25% เท่านั้นนะครับเรียกว่าการทำสกอร์ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับแล้วก็คังโซวีกับธนัชชาเองก็พยายามแล้วนะครับแต่ว่าเซตแรกได้คนละ4แต้มเท่านั้นต้าน IBK Altos ไม่ไหวครับเพราะว่ายุกโซยองนะครับหัวเสาตัวเก่งของพ่อใหญ่ IBK เข้ามาดีนะครับรวมไปถึงวิกตอเรียก็ทำ5แต้มด้วยจบเซตที่1เนี่ย กลายเป็นทีมของโมเมธนัชชานะครับที่เป็นฝ่ายตามทีมพ่อใหญ่ก่อน 1-0 เซตนะจบเซตแรกไปที่ 25-19 นะครับเข้าสู่เซตที่2ต้องบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรมันครับคราวนี้เนี่ย ไฮพาร์ทฟื้นตัวครับคังโซวีทำได้ถึง7คะแนนนะครับเปอร์เซ็นต์ตบสำเร็จสูงถึง 62.5% แม้ว่าโมมา ในเซตที่2ก็ยังไม่ดีขึ้นนะทำสำเร็จแค่ 20% เองนะครับแต่ก็ ได้บอลเร็วอย่างคิมเซบินช่วยด้วยนะครับรวมไปถึงการพยายามเล่นกันอย่างมีสมาธินะครับทำให้ได้เซตที่2ไปนะครับผ่อนคลายนะครับตีเสมอเป็น 1-1 นะไฮพาร์ท ชนะไป 25-3 เข้าสู่เซตที่3เนี่ยผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเป็นเกมที่สูสีมากครับแล้วก็เบียดกันนะครับแต่ว่าท้ายเซตเนี่ยนะโมมาที่เรียกว่าอาจจะ drop ไปในช่วง 1-2 เซตแรกครับกลับกลายเป็นว่า เซตที่3นี่โอ้โหเปอร์เซ็นต์ตบทำแต้มสูงมากขึ้นนะครับแถมยังมีเสิร์ฟ ace ด้วยนะครับแล้วก็เลยทำให้โมเมนตัมมันเปลี่ยนพลิกสถานการณ์ผมว่าจุดเปลี่ยนอยู่ที่เซตนี้เลยครับเพราะว่ากลายเป็นไฮพาร์ทครับที่เอาชนะนะครับ 25-23 แซงนำเป็น 2-1 เซตแบบเหลือเชื่อนะสถานการณ์ตอนนั้นนี่ต้องบอกเลยพ่อใหญ่เริ่มวีนแล้วนะครับเริ่มโมโหแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่เซตที่4เนี่ยไฮพาร์ทอย่างเอาโคตรมาครับโดยเฉพาะ แม้ว่าจะเป็นช่วงต้นเนี่ยนะครับที่ไฮพาร์ทนำห่างๆนะแต่ก็โดนทางฝั่ง IBK ตีเสมอได้ 12-12 นะครับแล้วโดนแซงด้วยตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมีเซต5นะแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับกลายเป็นโมมาที่เซต1เซต2ไม่มาครับระเบิดฟอร์มแบบสุดๆแล้วก็ ทำให้นะครับทีมนะครับ3ประสาน MMK โมเมโมมาคังโซฮวีครับปราบเอาชนะนะครับเต็งแชมป์อย่าง IBK Altos ได้นะครับในเฟสที่4ชนะไป 25-22 จบ4เซตเนี่ยไฮพาร์ทแซงชนะ IBK Altos ไป 3-1 นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับคนที่ได้รับคำชื่นชมก็คือ3นักกีฬานะครับซึ่งมีนักกีฬาไทยในนั้นนะสื่อเกาหลีขึ้นเฮดเลยว่า3แนวรุกความเสถียรสูง MMK นะครับก็คือ ธนัชชาสุขสดหรือโมเมของเราโมมานะรวมไปถึงคังโซฮวีโมมาทำ top score นะครับ25แต้มในเกมนี้ตามมาด้วยคังโซฮวี18แต้ม แล้วก็โมเมธนัชชาทำไป13แต้มนะครับสื่อเกาหลีบอกว่าสามารถยืนระยะโดยไม่ยุบนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเกมรุกของไฮพาสเสถียรสุดๆเลยส่วนทางฝั่งของ IBK Altos นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำ top score นะวิกตอเรียตบไป33คะแนนแต่ก็ไม่เพียงพอเนาะส่งผลให้ณสถานการณ์ปัจจุบันครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกหญิงเกาหลีใต้ครับทีมของโมเม ขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่2ของตารางไปเป็นที่เรียบร้อยครับลงสนาม3นัดชนะ2แพ้1มี6แต้มเต็มนะขณะที่ IBK Altos ครับลงสนาม3นัดชนะ1แพ้ไป2มี3แต้ม ซึ่งนะครับคอมเมนต์หลังจบเกมเนี่ยระอุเดือดแบบสุดๆครับคนที่โดนสับยับแบบ เต็มๆก็คงหนีไม่พ้น พ่อใหญ่ คิมโฮชอยนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้เล่นทั้งในบ้านนะครับแล้วก็ เป็น ทีมที่เจอกับไฮพาร์ทในช่วงหลังก็แย่งแชมป์มานะครับไม่มีใครคาดคิดนะคอมเมนต์แรกบอกเลยบอกแล้วนะครับว่าIBK Altos ของปลอมพอผู้เล่นต่างชาติของไฮพาร์ทมาเต็มระบบก็รับมือยากมากๆเลยนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่านี่คือความน่ากลัวของไฮพาร์ทอย่างแท้จริงมีทั้งโมมามีทั้งโมเมมีทั้งคังโซฮวีแถมตัวเซตเตอร์ก็จัดจ้านแบบสุดๆหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทีมของพ่อใหญ่คิมโฮชอยถูกประเมินเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วศักยภาพเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากทีมอื่นเลยหรือบางคอมเมนต์บอกว่าไปได้ยังไงพวกเราคาบ้านได้ยังไงเกมนี้เนี่ยมันเหลือจะเชื่อนะถ้าทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยแม้ว่าจะมี MMK แต่พวกเขาไม่มีแบยูนาแต่สุดท้ายเนี่ย IBK Altos ก็แพ้อยู่ดีนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าคิมโฮชอยอ่ะน่าจะปลดระวางไปเลี้ยงหลานอยู่บ้านได้แล้วมั้งอยู่นานเกินไปจน IBK Altos หาฟอร์มแก่งและจุดเก่งไม่เจอเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละนะลีกเกาหลีใต้ทีมไหนถูกประเมินสูงจนเกินไปก็มักจะพ่ายแพ้แบบ ไม่มีขื่อไม่มีแปรนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหลือเชื่อนะฉันเองลุ้นมากๆว่าไฮพาร์ทเนี่ยจะต้องเสียกำลังหลักอย่างโมเมไป ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมช่วงนั้นเนี่ย IBK Altos น่าจะสู้กับไฮพาร์ทได้นะหรือบางคอมเมนต์บอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่ฟอร์มของโมมาเลยโมมามาได้แรงมากทั้งเซต3เซต4ส่งผลให้ไฮพาร์ทต้านไม่อยู่แพ้ไปแบบสุดเจ็บปวดหรือบางคอมเมนต์ก็มีคำชื่นชมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคือเกมเนี้ยโมเมเองอะนะครับก็มีจังหวะพลาดแล้วก็จังหวะทำได้ดีนะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของวอลเลย์นะแต่คนเกาหลีเองเนี่ยค่อนข้างปลื้มโมเมธนัชชาแบบสุดๆนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าคาบ้านอีกแล้วสำหรับ IBK Altos สอนไม่จำเปลี่ยนโค้ชเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาเชียร์นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นหนึ่งเกมที่สู้กันอย่างสนุกพวกเราควรชนะ IBK ควรชนะแต่สุดท้ายโดนปาดแบบสุดเจ็บปวดได้อย่างไรนะครับบางคอมเมนต์ก็จัดหนักจัดเต็มใส่พ่อใหญ่ IBK Altos แบบเต็มๆเรียกว่าโดนหนักมากในเกมนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของโปรแกรมกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับวอลเลย์บอลลีกหญิงของเกาหลีใต้นะครับคนที่จะตามเชียร์ โมเมธนัชชาเนี่ยก็ต้องไป รอจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับไฮพาร์จะบุกไปเยือน GS Caltex นะ ส่วนใครที่ตามน้องสองอยู่น้องสองยังไม่หายดียังไม่ได้ลงนะ AI Pepper เนี่ยเดี๋ยววันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ AI Pepper เจอกับ Hyundai Hillstate Hyundai ยังไม่แพ้นะ Hyundai เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ลงสนาม 2 นัดชนะ 2 นัดนะ นี่คือโปรแกรมของสองสาวไทยเรานะครับในลีกเกาหลีถือว่าโหโมเมตอนนี้ ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดตั้งแต่เธอมาเล่นลีกเกาหลีเลยนะครับปีแรกอาจจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงปีที่ 2 กลับมาเล่นหลังจากไปเล่นลีกโรมาเนียนะครับแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะต่อสัญญาอยู่กับไฮพาสต่อปีนี้ผลงานเปี้ยงผลงานปังดีจริงใครดูเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปคอนเทนต์ตัวหน้าสวัสดีครับ